สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Doseriesgun แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีไฟฉายนะครับจาก Olight นะครับเป็น Olight PL-3R Valkyrie นะครับ เป็นไฟฉายติดปืนพกสั้นนะครับ โดยที่ความสว่างสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,500 ลูเมนนะครับ แล้วก็ส่องไปได้ไกลถึง 205 เมตรนะครับ ก็ถือว่าไกลมากๆเลยนะ 205 เมตร คือฉายความสว่างได้ คือแสงไปตกเนี่ยไกลสุดที่ 205 เมตรนะครับ ถือว่าแจ๋วมากๆนะครับ กล่องก็มาเป็นกล่องกระดาษนะครับ ตามสไตล์ Olight เนาะ เป็นกล่องเรียบๆง่ายๆนะครับ เรียบหรูดูดี อันนี้นะผมจะแกะจาก ด้านล่างนะครับ ด้านท้ายของตัวกล่องนะครับ ไม่อยากจะฉีก ตรงนี้นะครับ ก็เอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดไปละ เดี๋ยว ใช้มือเนี่ยแงะออกมาได้เลย เมื่อแกะออกมานะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว ไฟฉายนะครับ ซึ่งไฟฉายเนี่ยเขาก็จะมีพลาสติกนะครับ คุมกันเลนส์ด้านหน้ากับกันสวิตช์เอาไว้นะครับ เผื่อมันลั่นตอนขนส่งเนาะ โอเค แล้วก็ ในกล่องเนี่ยก็จะมี อย่างอื่นมาให้อีกนะครับ ก็คือจะมีเป็นสายชาร์จแบตนะครับ สายชาร์จแบตของตัวไฟฉายนะ ก็เสียบกับตรงนี้เนี่ยเป็น USB นะครับ ก็เสียบกับ อะแดปเตอร์นะครับ หรือว่า power bank ก็ได้นะฮะ แล้วก็ชาร์จ ไฟฉายได้เลย แล้วก็จะมีเป็นชุดเครื่องมือนะครับ จะมีเป็นเหมือนเป็นเมาส์เนาะให้เปลี่ยน จะมีเครื่องมือมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ มีน็อต มีตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ให้ไขไฟฉายได้ นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือเนาะ user manual ก็คือจะเป็นคู่มือ ต่างๆ แล้วก็เป็นคำเตือนนะครับ มาดูกันที่ตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายเนี่ยมาเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ผิวเนี่ยค่อนข้างจะออกผิวด้านๆนิดหนึ่งนะ ผิวเนี่ยดูออกด้านๆนิดหนึ่ง แล้วก็ไฟฉายตัวนี้เนี่ยเป็นไฟฉายที่สามารถชาร์จแบตได้นะฮะ อย่างที่บอกว่าเนี่ย เขามีสายชาร์จแบตมาให้นะครับ ก็เสียบกับอะแดปเตอร์ที่ชาร์จมือถือก็ได้ที่เป็น USB นะครับ หรือ power bank ก็ได้ แล้วก็แปะลงไปชาร์จแบต เมื่อกำลังชาร์จแบตนะครับ ไฟตรงนี้จะเป็นสีแดง เมื่อชาร์จเต็มจะเป็นสีเขียว พอเป็นสีเขียวเราก็ดึงออกได้เลย นะครับ โอเค มาดูที่ตัวไฟฉายนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยนะครับ มาจากโรงงานเนี่ย พอแกะออกจากกล่องเนี่ยมันจะเป็นโหมดล็อกนะครับ ก็คือจะแค่กดแล้วก็มีแสงติดนะครับ แต่ว่าเข้าไปที่โหมดอื่นไม่ได้นะ และแสงก็จะไม่สว่างมากนะครับ แสงจะเบาๆนะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือกด 2 ปุ่มพร้อมกันนะครับ ค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง โอเค แสงก็จะ แรงขึ้นมานะครับ และทีนี้ก็จะ สามารถเข้า โหมดต่างๆนะครับ ได้ วิธีการใช้งานนะครับ หลักๆก็จะมีแค่ กดค้างนะครับ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะฮะเพื่อเป็นการเปิดไฟฉายให้ติดแล้วปล่อยก็ดับนะครับ กดหนึ่งที่เพื่อให้ไฟฉายติดค้างนะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมด strobe นะครับ โดยการกด 2 ปุ่มพร้อมกัน สามารถเข้าโหมด strobe เนี่ยได้จากในสถานะที่ไฟฉายปิดอยู่นะครับ ก็คือกดพร้อมกันได้เลย หรือว่าไฟฉายเปิดอยู่ก็กดพร้อมกัน ก็จะเข้าสู่โหมด strobe ทันทีเหมือนกันนะครับ ตัวแสงของไฟฉายตัวนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยผมออกว่ามันจะดูเป็นแสงสีขาวนะ ไม่ได้อมเหลืองนะครับ เป็นแสงสีขาวก็ค่อนข้างที่จะฟุ้ง นะครับ มีพื้นที่แสงที่กระจายออกรอบๆเนี่ยให้ใช้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น spot ตรงกลาง ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะส่องไปได้ไกลนะฮะ ตัวงานเนี่ยก็ดูดีมากนะครับ ด้านใต้ไฟฉายเนี่ยเรียบนะฮะเรียบเลยไม่มีสันไม่มีอะไรขึ้นมาครอบตรงที่เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ก็คือเรียบไปเลย แล้วก็มีไฟแสดงสถานะ นะครับแบตเตอรี่ของไฟฉายตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้ไปสักระยะหนึ่งไฟมันเป็นสีแดงขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการบอกว่า แบตเนี่ยใกล้จะหมดแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็คือ เจ้าตัวหน้าเลนส์นะครับ เจ้าตัวหน้าเลนส์ตรงนี้มันไม่ได้ยื่นออกมาเยอะมากนะครับ คือตัวอื่นมันจะมีบางตัวที่มันจะอาจจะยาวมาถึงสักขนาดนี้เลย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะยาวไปตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากนะ ผมว่าเป็นไซส์กำลังสวยนะครับสำหรับติดกับปืน compact หรือปืน full size ก็ดีนะครับ ก็เป็นไซส์ที่กำลังสวยเพราะมันจะไม่ยื่นมากจนเกินไป นะครับ วิธีการล็อกกับปืนตรงนี้เนี่ย อันนี้เขาจะใช้เป็นระบบเป็นสกรูนะครับ เป็นน็อต ขันเพื่อที่จะบีบให้ สองฝั่งตรงนี้ มันบีบเข้าหาตัวปืนนะครับ ไม่ได้เป็นบานพับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มิติทางด้านข้างปืนเนี่ย เรียบไปอีกนะครับ คือไม่มีเจ้าตัวบานพับเนี่ย นูนขึ้นมามากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับ ระยะได้นะครับ ว่าจะให้มันสั้นยาวออกจากปืนไปเท่าไหร่นะครับ โดยการที่เราจะต้องคลายสกรูตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นฝั่ง unlock กับล็อกเนี่ย คลายออกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาคลายออกมานะครับ แล้วก็กดนะครับดัน รางฝั่งนี้ก็จะเปิดเห็นไหมครับ ที่มีเลข1ตรงนี้ มันก็จะเปิดออก แล้วตรงนี้ที่เป็นเลข2ก็คือทำต่อจากขั้นตอนที่1ครับ เมื่อเรากดขั้นตอนที่1ออกไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำขั้นตอนที่2คือการปรับราง นะครับ สามารถปรับรางได้ ด้วยการดันนะฮะ แต่ว่าต้องกดค้างเอาไว้นะ กดขั้นตอนที่1คือดันเจ้าตัวสกรูเนี่ยค้างไว้ก่อน แล้วก็ทีนี้ก็สามารถดันปรับระยะรางได้นะครับ โดยที่เขาจะมี ลูกศรตรงนี้นะครับ คอยบอกอยู่ว่าอยู่ที่จุดไหนนะครับ อยู่ที่ระยะไหน 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองติดกับตัวปืนให้ดูนะครับ ปืนอันนี้เคลียร์นะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีแมกกาซีนนะครับ โอเค ปืนเคลียร์ เหนี่ยวไกทิ้งนะครับ ผมคิดว่าระยะที่เหมาะกับ Glock 19 นะครับไซส์ compact น่าจะเป็นระยะกลาง นะครับ ตรงนี้นะเป็นระยะกลาง ไปติดกับปืนรุ่นอื่นไซส์อื่นก็อาจจะต้องลองปรับดู แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นระยะกลางพอดีที่สุดละนะฮะวิธีการติดก็คือเราก็คลายสกรูตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็กด นะครับ แล้วก็ สอดเข้าด้านข้างนะครับ งับกับรางแล้วเราก็ปล่อย นะครับมันก็จะอยู่ประมาณหนึ่งละ แล้วทีนี้เราก็ดูนะครับว่า ตัวท้ายไฟฉายเนี่ยมันชนกับโก่งไก่พอดีก็โอเคเป็นอันใช้ได้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ ขันสกรูนะครับกลับเข้าไป นะ เพื่อให้ตัวรางไฟฉายเนี่ยมันบีบกับตัวโครงปืนนะครับล็อกเอาไว้อันนี้ก็คือล็อกด้วยมือเนี่ยมันก็จะแน่นประมาณหนึ่งแหละ แต่ว่า ใช้งานจริงก็อาจจะต้องใช้ชุดเครื่องมือที่เขาแถมมานะครับ ใส่เข้าไปตรงกลางตรงนี้นะแล้วก็ขัน นะครับโอเค เมื่อติดกับปืนแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือเป็นไซส์ Glock 19 นะครับ มันก็จะยื่นออกมาจาก หน้าลำเนี่ยประมาณหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากครับ ไม่ได้เยอะมาก ถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคนะกำลังสวย น่าจะใช้งานสะดวกดีครับ คือไม่ได้ยื่นออกไปเยอะ ตัวเขม่าเนี่ยก็อาจจะไม่เกาะเยอะ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีเขม่าเกาะก็น่าจะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าตรง body เนี่ยผมดูแล้วทรงมันจะเป็นแบบ ผิวด้านอะแต่ว่าตรงหน้าโคมตรงเนี้ยผมว่ามันดูลื่นนะครับ มันดูว่าถ้ามีเขม่าเนี่ยน่าจะเช็ดออกทำความสะอาดออกง่ายนะฮะไม่ได้ยากมาก นะครับ โอเค เมื่อติดกับปืนแล้วก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้นะครับ ทั้งคนยิงมือซ้ายหรือยิงมือขวา นะครับ ก็สามารถใช้นิ้วชี้หรือนิ้วอื่นก็ได้ฮะ เปิดปิด ได้เหมือนกัน นะครับ โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า ไฟฉายตัวนี้นะครับ PL-3R Valkyrie เนี่ย มันจะเป็นไซส์ที่ลงกับซอง Safariland ได้ไหมนะฮะ คือจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องการไฟฉายติดปืนค่อนข้าง เยอะนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็เลือกใช้ไฟฉาย Olight นะครับ แต่ก็กังวลว่ามันจะลงซอง Safariland ได้ไหมนะ มิติมันจะคล้ายกับไฟฉายที่เขาฮิตกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นซอง For Glock 19 แล้วก็ สำหรับติดไฟฉายได้ด้วยนะฮะ ลองดูนะครับ โอเค ลงได้นะฮะ ลงได้ปกติเลย ลงได้ปกติ นะ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ไม่ติดไม่ฝืดไม่อะไรเลย คือลงได้ ปกติสบายมากเลย อันนี้คือมันจะมีพื้นที่ห้อยตัวนิดนึงของปืนนะครับ เพราะว่าตัวไฟฉายเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะ มันอาจจะไม่พอดีกับตัวขอบด้านหน้าของซองตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไร เอาเป็นว่าลงได้ชักออกได้ไม่ติด อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ละนะสำหรับไฟฉาย PL-3R Valkyrie ตัวนี้นะครับลงซอง Safari Land ได้นะสำหรับเจ้าหน้าที่คนไหนที่สนใจนะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งคือเมื่อลงซอง Safari Land นะครับคือซอง Safari Land เนี่ยเขาจะบุหนังมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับแต่ว่า มันเป็นรอยของหนังนะมันไม่ใช่รอยของไฟฉายนะหลายๆคนอาจจะกังวลว่ามันจะเป็นรอยง่ายหรือเปล่าอันนี้ก็คือเอานิ้วลูดออกเนี่ยก็หายไปแล้วนะครับ มันเป็นรอยของหนังที่บุมาในซองนะครับเอานิ้วลูดก็ หายละ และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะได้ไฟฉาย Olight PL-3R Valkyrie ตัวนี้นะครับก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Olight นะครับโดยที่เขามีกิจกรรมนะครับจัดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยาวไปถึงวันที่ 12 มีนาราคาเนี่ย 3,400 บาท แต่ว่าจะแถมไฟฉาย i5T EOS RSV ให้ด้วย 1 ตัวนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจจะซื้อสินค้าอื่นๆนะครับของ Olight ที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมของเดือนมีนาคมนี้นะฮะก็สามารถใช้โค้ด Doseriesgun นะครับเป็นส่วนลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดกับลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อนะครับไปช้อปปิ้งกันที่เว็บไซต์ของ Olight ได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ